สวัสดีครับวันนี้ทางสยามโฟนของเราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่มีจุดเด่นในเรื่องของแว่น vr และ technology ar ที่แสดงภาพเสมือนจริงในหน้าจอ รวมถึงจะพามารู้จักกับ Tango ว่าคืออะไร ส่วนทางด้านสเปคก็ชูจุดเด่นที่ให้แรมมามากถึง แปดกิกะไบต์ ซึ่งเป็นตัวแรกในประเทศไทย และมีกล้องหลังความละเอียดสูงถึง ยี่สิบสาม ล้านพิกเซล โดยที่โฟกัสรวดเร็วเพียง ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาที และสมาร์ทโฟนที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ก็คือ zenfone ar จากค่าย asus นั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับจะพามาทำความเข้าใจกับหลักการทำงานของ Tango และ Daydream กันก่อนนะครับ Tango จะทำงานภายใต้ระบบกล้อง สาม ตัวเรียกว่า TriCam โดยผสานการทำงานร่วมกันระหว่างกล้องติดตามความเคลื่อนไหวของวัตถุหรือ Motion Tracking กล้องตรวจจับความลึกหรือ Depth Sensing และกล้องความละเอียดสูง ยี่สิบสาม ล้านพิกเซล โดยหลักการทำงานคือสร้างระบบจำลองภาพสามมิติตามสภาพแวดล้อมที่เราใช้งาน รวมถึงวัตถุในบริเวณนั้นจะสามารถติดตามได้ในขณะเราเคลื่อนไหว ร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจวัดความลึกด้วยการฉายอินฟราเรด ทำให้ภาพที่เราเห็นจะแสดงผลตามพื้นที่แบบเรียลไทม์และแม่นยำ ทำให้สามารถเข้าใจการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ตรวจจับว่าห่างไกลจากพื้นผนัง และวัตถุพื้นที่ภาพสามมิติ ซึ่งมีหลากหลายแอปพลิเคชันและเกมให้เลือกใช้งาน Asus Zenfone ar นะครับใช้งานคู่กับแว่น Google Daydream และมีรีโมทในการควบคุมสั่งงานในการเข้าแอปพลิเคชัน รวมถึงเป็นจอยสติ๊กอีกด้วย เรามาดูกันที่สเปคของ Asus Zenfone ar กันบ้างนะครับ ใช้หน้าจอ Super AMOLED ความละเอียด สอง เค มีความกว้างของหน้าจอถึง ห้าจุดเจ็ด นิ้ว รวมถึง technology ความคมชัดสูงและการอ่านกลางแจ้ง ครอบทับด้วย Corning Gorilla Glass สี่ และมีฟิลเตอร์ Blue Light ให้เลือกใช้งาน Asus Zenfone ar ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปดสองหนึ่ง มีแรมในตัวเครื่องถึง แปดกิกะไบต์ ทำให้การใช้งานมีความลื่นไหล ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานที่หลากหลาย เช่น การเล่นเกม และการประมวลผลต่างๆ นอกจากนี้ยังมีหน่วยความจำในเครื่องถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ และรองรับความจำภายนอก สองเทราไบต์ มาพร้อม Android เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ ครอบทับด้วย Asus Zenfone ยู ไอ สามจุดศูนย์ กล้องด้านหลังใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามหนึ่งแปด ความละเอียดสูงถึง ยี่สิบสาม ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ ทั้งยังมี technology Pixel Master ทำให้ภาพที่ถ่ายออกมามีความคมชัด และโฟกัสรวดเร็วเพียง ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาที นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันภาพสั่นไหวทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ สี่ แกน สี่ จุด ทางด้านกล้องหน้านะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล มีค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ และโหมด Beauty สำหรับการปรับแต่ง มีแบตเตอรี่ความจุ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์ส่วนทางด้านของ Tango กับ Daydream asus ได้ร่วมมือกับ Qualcomm และ Google เพื่อออกแบบฮาร์ดแวร์ด้านหน่วยประมวลผล ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพไหลลื่นต่อการใช้งาน สอง ระบบดังกล่าว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ asus zenfone ar หวังว่าจะถูกใจผู้ที่ชื่นชอบกับภาพ สาม มิติ และเหมือนเดิมครับ สามารถอ่านข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siamphone ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ